สวัสดีทุกคนนะคะ พี่ออมเองจากช่อง Mama Bear Studios นะคะ คลิปนี้พี่ออมก็จะมาคุยซีรีส์นะคะ The Falcon and the Winter Soldier นะคะ ตอนที่ ห้า นะคะ ตอนก่อนตอนสุดท้ายนะคะ สวัสดีทุกคนที่มาด้วยนะคะ คุณพักวัฒน์นะ WandaVision มีภาคไทยแล้วค่ะ แต่ฉายอินโด คือมีภาคไทยแต่มันไม่มาไทยแล้วก็ยังไม่มีประโยชน์นะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ย มันก็แปลว่าเขาได้มีการเตรียมการที่จะทำ Disney Plus นะคะ ทีนี้มาพูดในตอนนี้ก่อน ในตอนแซมบักนี้เองเนี่ย พี่อมรู้สึกว่ามันให้อารมณ์เหมือนตอนจบเหมือนกันนะ เพราะว่า storyline ต่างๆเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายลงถึงขนาดที่ว่าเรามีเวลาไปไปพักผ่อนนั่งเรือซ่อมเรืออะไรด้วยนะคะ คือรู้สึกว่าแบบ ทำไมมันให้ความรู้สึกเหมือนตอนจบยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเขาก็ทิ้งปมไว้ให้ให้เราสนใจในตอนต่อไปด้วยนะคะ มาพูดถึงฉากนี้ดีกว่า เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่วอลเกอร์เนี่ย ฆ่าพวกตัวร้ายไปแล้วฆ่าแฟลกสแมชเชอร์แล้วสามคนนี้นะคะ เขาก็มาต่อยตีกันประจันบาน แต่ว่าตอนนี้เรายังรู้สึกว่าทัศนคติของวอลเกอร์เองเนี่ย คิดว่าเขาถูกด้วยซ้ำนะ แล้วก็โกหกตัวเองโกหกคนอื่นไปด้วยนะคะ แต่ฉากต่อสู้พี่อมรู้สึกว่ามันเดือดดีนะ ชอบในการดีไซน์ต่อสู้นะคะ ยิ่งตอนหักปีกเนี่ยนะ คือมันดิบมันเดือดมากอะแล้วก็ยิ่งตอนแบบหักแขนหืมเสียงมันกรุบกรอบมากนะคะ แต่พี่อมชอบมากเลย ที่เห็นแซมแบบไปจับโล่แล้วก็เหมือนกับพยายามจะไปเช็ดเลือดอะ คือซีรีส์นี้นะยิ่งดูยิ่งดูก็รู้สึกว่า คือแซมเขาสมควรที่จะเป็นกัปตันอเมริกานะคะ ชาลอนคุยกับใครครับนะคะ ใช่ Power Broker ไหมชาลอนจะใช่เมมฟิสโตหรือเปล่านะคะ เหมือนเป็นผีอะแต่ว่าเห็นเขาคุยโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็มีบอกด้วยนะ I have a job for you มีงานให้ทำเขาต้องคุยกับคนนี้คนนี้แน่เลยอ่ะชื่ออะไรบาท็อกโบท็อก something something นะคะ ซึ่งคนนี้เองเนี่ยเขาก็มีปมกับแซมไว้ด้วย ตั้งแต่ในตอนแรกแล้วใช่ไหมที่ ไปแย่งชิงผู้ต้องหาอะไรกัน แย่งชิงทหารกันนะคะ คือเขาก็คิดว่าแซมวิลสันเนี่ยฆ่าเพื่อนของเขาก็เหมือนกับว่ามีปมกันอยู่ แล้วคนนี้เองเนี่ย ก็มาร่วมมือนะคะกับคารี่ด้วยนะ คุณมิมิเราจะได้เจอกัปตันไฮดราไหมครับ เออพี่อมลืมไปเลยนอกจากกัปตันไฮดราอะไรเนี่ยที่คนพูดถึงนะคะ เรายังเห็นมาดามไฮดราด้วยใช่ไหมคิดว่ามาดามไฮดราเองเนี่ยเขาก็น่าน่าจะอยากทำทีมตัวร้ายหรือทีมคนที่มีพลังอะแต่รู้สึกพี่อมรู้สึกว่าเออ Storyline ของชารอนก็ค่อนข้างจะห่างกับคนอื่นอยู่นะ คิดว่าในตอนต่อมาเนี่ย ตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหม เขาน่าจะมาขมวดปมทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นการบอกทิศทางด้วยว่ามันจะเป็นยังไงต่อ มันมีทิศทางไหนที่สามารถแบบขยายต่อจักรวาลได้ใช่ไหม คุณพิมพ์บอกเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยเลนา นั่นน่ะสิ แต่รู้สึกว่าเขาจะมาในฮอคอายด้วยนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าในการถ่ายทำเนี่ย แล้วก็การตั้งใจที่จะฉาย จริงๆแซมบัคเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เขาตั้งใจจะลง Disney Plus นะคะ แต่เพราะว่าโควงโควิดอะไรก็มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเราก็งงเลย เพราะอย่างมาดามไฮดราเองเนี่ย จริงๆเขาต้องมาใน Black Widow แต่ Black Widow เนี่ยเลื่อนฉายแล้วเลื่อนฉายอีกไง เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเออมีการผิดแผนนะคะคุณ ดี ซี แอล มาดามไฮดราคือตัวร้าย Black Widow หรือเปล่านะคะ คือเราไม่รู้เลยว่าไอตัวมาดามไฮดรามันใหญ่มากหรือเปล่าที่มาใน Black Widow นะ หรือว่ามาเป็นหยอดๆเหมือนกันเหมือนกับอันนี้นะคะ คือมาแวบๆอ่ะ แต่คิดว่ามันน่าจะมีโครงการอะไรต่อ เพราะจริงๆพี่ออมไม่คิดว่าไฮดราตายไปแล้วนะ แต่ว่าไฮดรานะคะฆ่าไม่ตายนะคะ เขาหลอกดาวว่าจะมีการเสียน้ำตาตอนห้า ยังไม่พอเขาเขาแบบว่าบอกว่าการต่อสู้จะยิ่งใหญ่เหมือนแบบจอห์นวิก คืออันนี้นะ ก็ไม่ได้ว่าว่าการต่อสู้ไม่ดีนะคะ พี่อมคิดว่าการต่อสู้เนี่ยดีมากเลยฉากฉากการต่อสู้ดูดิบดูเดือดนะ แต่มันไม่ได้ให้อารมณ์แบบยิ่งใหญ่อลังการจอห์นวิกอะไรอย่างนั้นเลยอะคือเขาบิ้วกันมากเกินมั้งเลยทำให้เราคาดหวังไว้มากเกินนะคะ แต่ว่าหลังจากการต่อสู้อันนี้นะ มันก็เป็นการปูทางอีก เพราะว่าปีกฟาลคอนเนี่ยโดนเด็ดปีกไปนะคะ แล้วตัวแซมเองก็ทิ้งเอาไว้ ซึ่งคนเนี้ยวาคินเองคาดว่านะคะ เขาปูทางไว้แล้วว่าจะให้เป็นเหมือนกับฟาลคอนคนใหม่นะคะ เพราะว่ามีปีกเช่นกันใช่ไหมแคปโผล่ตอนท้ายเรื่องตอนแก่ เออทั้งบ้านอยากจะเห็นแคปไหมอ่ะ พี่อมรู้สึกว่าเขาพูดบ่อยมากเลยนะว่ากัปตันอเมริกาไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วแต่คือมันแบบมันไม่ได้บอกไงว่าเขาหนีไปอยู่ในบ้านพักคนชราหรือว่าตายไปนะคะ Welcome คุณสิทธิพงศ์นะคะที่เป็น superfan นะคะ thank you เราได้เห็นวอลเกอร์เนี่ยต้องไปแบบไปขึ้นศาลไม่กึ่งศาลศาลทหารหรือว่า hearing อ่ะไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ ไปถามถึงเหตุการณ์นี้เหมือนกับสืบสวนว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะเห็นว่าจอห์นวอลเกอร์ก็ยังมีทัศนทัศนคติอีกว่าเขาถูกนะ แต่พี่อมรู้สึกว่าเขาคงโดนกดดันมามากอะคือเป็นทหารเขาก็ทำตามคำสั่งทุกอย่าง เขาอาจจะเป็นอะไรหัวร้อนเป็น monster แต่นึกออกไหมก็เป็นสิ่งที่รัฐรัฐเป็นคนสร้างเขาขึ้นมานะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอมันมีปัญหารัฐก็แบบรีบตัดหางปล่อยวัด คือให้มันมองว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นปัญหาเฉพาะบุคคลนะ เพราะฉะนั้นองค์กรเรายังโอเคอยู่ เพราะฉะนั้นเราตัดคุณทิ้งไปนะคะ แต่ว่าวอลเกอร์ต้องมาพูดด้วยนะ Senator I am กัปตันอเมริกาคือทำให้พี่อมนึกถึงฉากที่เขาชอบพูดว่า แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครอะไรแบบเนี้ย คือลองมานึกนะ พี่สตีฟนะคะ เรียกความคุณเดดคูลนะคะ พี่สตีฟเองเนี่ยเวลาแนะนำตัวกับแนะนำกับทรีกับแรบบิทอย่างเงี้ยเขาก็พูดว่าแบบ I am Steve Rogers ใช่ไหมแต่ว่า Walker นะคะ เบ่งมากนะคะ แบบฉันเป็นกัปตันอเมริกานะ แต่ว่าโดน senator นะคะตอบไปว่าไม่ใช่อีกต่อไปแล้วค่ะ ไม่ใช่นะคะ แล้วฝั่งนักการเมืองอะไรเองเนี่ย พวกสสสสว whatever เนี่ยนะเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวโล่ไปอยู่ที่ไหนนะคะ เขาก็นึกว่าวอลเกอร์เนี่ยมีโล่นะ แต่จริงๆเนี่ยวอลเกอร์ไม่มีนะคะทำให้วอลเกอร์เขาต้องไปทำโล่เองค่ะ พี่อมน่าจะมีภาพทำโล่นะ ขอเปิดภาพก่อนนะคะ กงกงกิ้งกิ้งด้วยอ่ะ คือทำให้นึกถึงไอรอนแมนภาคแรกเหมือนกันนะ ที่โทนี่เนี่ยไปอยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขาก็แบบใช้เหล็กธรรมดานะคะ ไม่ได้ใช้แบบไวเบรนงไวเบรเนียมนะคะ เขายังเอาพวกเหรียญกล้าหาญอะไรเนี่ย มาติดกับโล่ด้วยนะคะ บ้ายศเหมือนกันนะ ก็คิดว่าในตอนหน้าเนี่ย เราก็น่าจะได้เจอแบบโล่ปะทะโล่แล้ว แต่อย่างว่านะ คือเขาเป็นกัปตันอเมริกาเซินเจิ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องสร้างโล่เซินเจิ้นมาด้วยนะคะ ต้องมาดูคิดว่าฉากต่อสู้เนี่ย มันจะน่าสนใจมาก นี้เรากลับมาพูดถึงกัปตันอเมริกา ว่าที่กัปตันอเมริกานะคะ พี่ออมชอบมากใน conversation ที่แซมพูดว่าแบบ มันจะมีประโยชน์อะไร คือเราเสียสละไปมากแค่ไหนนะคะ เราเสียสละอะไรไปเยอะ เราเจ็บปวดมาเยอะ เราก็ต้องสู้ต่อไปอ่ะ ถูกไหม แล้วอันเนี้ยเองเนี่ยเราได้เห็นปมของแซมด้วย แซมได้ไปเจอไอเซยาแบรดลีย์นะคะ คือเป็นคนที่ได้พลัง super soldier มาเหมือนกัน แต่เขาก็บอกเองว่ารัฐเนี่ยไม่ให้คนดำเป็นอยู่แล้ว แล้วต่อให้รัฐให้คนดำเป็นนะ มีศักดิ์ศรีคนคนดำก็ไม่เป็นหรอก แต่อันนี้เนี่ยเราก็ได้ได้เห็นในมุมมองของแซมด้วยนะคะ โล่จะพังตั้งแต่การสู้ครั้งแรกไหมคะ ถ้าโล่ปะทะโล่นะคะ พี่ออมว่าพังแน่ เพราะว่าเราได้เห็นแล้วว่าแซมเองเนี่ยได้มีการ train นะคะ มันมีภาพ montage มาเยอะแยะเลย โปรแล้วในตอนแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่าขว้างได้ไม่ไม่เป๊ะอะ แต่พอตัวของวอลเกอร์เนี่ยเขาขว้างแบบว่าถนัดมาก ตั้งแต่ยังไม่มีพลังจนกระทั่งแบบได้ฉีดซีรั่มใช่ไหมแต่อันนี้เราได้เห็นว่าแซมพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้มาพูดถึงบักกี้ด้วยดีไหม อ่าในตอนนี้นะคะ จะบอกว่าบักกี้เนี่ยน่ารักมากดูเหมือนเขาแบบสมองเคลียร์แล้วนะ มีการมาช่วยซ่อมโรงซ่อมเรือนะคะ มีการแบบยั่วยวน ซาร่าด้วยนะไม่รู้พี่หรือน้องแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นบักกี้ยิ้มหวานตลอดเลยค่ะแสบสุดคือบักกี้ให้ท่าน้องสาวแซมนะคะแล้วก็เราได้เห็นบักกี้เนี่ยได้ปล่อยซีโม่ไปด้วยปล่อยในที่นี้ไม่ถึงไม่ได้หมายความว่าปล่อยให้หนีไปนะแต่หมายถึงว่าปล่อยให้รับชะตากรรมคือไม่ฆ่าทิ้งนะคะตัวของเพื่อนว่าบักกี้อยู่ในสภาวะที่แบบ จิตเขาโอเคแล้วอะโปร่งแล้วนะคะตัวบักกี้ก็เลยยอมให้ดอลล่ามิลาเช่เนี่ยพาซีโม่นะคะไปอยู่ที่ The Raft นะคะ มีคนบอกว่าบักกี้แพรวๆเหมือนสมัยแคปหนึ่งนะคะ พี่อมชอบบักกี้เวอร์ชันนี้นะคะตอนนี้ที่ที่ผ่านมาแต่ว่าอยากให้เพิ่ม skill การต่อสู้หน่อยเพราะว่าอันนี้บุคลิกโอเคแล้วใช่ไหมแพรวๆกลับมาเหมือนตอน cap แรกใช่ไหมคะแต่อยากให้ skill ต่อสู้กลับมาเหมือนตอน cap สองด้วยมันจะเดือดมากนะคะ แต่อันนี้เนี่ยพี่ออมว่านะซีโม่อะเขาต้องมีใครมีแผนอีกแน่เลยอ่ะอ่ามีอีกอย่างหนึ่งตัวของบักกี้เองเนี่ยได้คุยกับเอโยด้วยบอกว่าเขาขอให้ช่วยอะไรอีกอย่างหนึ่งได้ไหมนะคะบักกี้เองได้เทควาคานดามาอยากให้เพื่อนได้บ้างค่ะเราก็เลยได้เห็นกล่องนะคะกล่องเป็นแบบนี้ ซึ่งแบบ เหมือนที่มีคนคอมเมนต์นะคะรู้สึกว่าตัดแบบละครไทยมากค่ะหงุดหงิดอ่ะคือแม่งยั่วมาตั้งแต่แบบเอากล่องมาให้แล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็นนะคะว่าชุดเป็นยังไงก็คาดว่าเขาจะต้องมาเปิดตัวชุดในตอนหน้าตอนสุดท้ายก็น่าจะเป็นแบบ Final Showdown นะคะระหว่าง กัปตันอเมริกาคนใหม่นะคะกับ จอห์นวอลเกอร์เนี่ยภาพนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้เห็นชุดนี้นะคะ คุณบุ๊กบอกว่าคิดว่ามาดามไฮดราทำงานกับนายพลรอสดึงเยเลน่าเข้าทีมนะคะ General Ross เนี่ยเขาจะตั้งทีมกันหรือเปล่าบางคนก็บอกว่ามันจะมีทั้งฝั่งทีมของ General Ross นะคะตั้งทีมด้วย แล้วก็จะมีฝั่งของทั้งมาดามไฮดราด้วยอันนี้คือแบบมันจะสร้างกันกี่ทีมวะเนี่ย แต่ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงขยายจักรวาลไงมันก็เขาอาจจะมี option ไว้เยอะนะคะว่าจะให้ใคร ตั้งทีมบ้างนะคะ คุณไฮดราซีนะคะสตีฟคงภูมิใจในตัวแซมในตอนนี้นะครับ ส่วนคุณบุ๊กซ่าบอกว่าคาดหวัง end credit ไออันนี้เองนะคะไอฉากก้องแก๊งโล่เนี่ยก็มาจาก end credit ใช่ไหม มันมีมันหนึ่งอันนะคะถ้าตอนสุดท้ายเนี่ยจะทำเหมือนวานด้าเขาเขาก็อาจจะมี end credit สองอันก็ได้นะคะมันก็ปูไปสองทางใช่ไหมล่ะเพราะอย่างตัวของ วานด้าเนี่ยก็ปูไปเกี่ยวกับสครัลตัวเขียวเปลี่ยนร่างแล้วก็มีไปไปยังด็อกเตอร์สเตรนจ์นะคะก็ต้องมาดูว่าอันนี้จะแบบขยายจักรวาลไปในทางไหนนะคะอ่ะตอนนี้ใครจะคุยอะไรมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเกี่ยวกับแซมบัคนะคะพิมพ์มาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่อมก็จะมาตอบคำถามใช่ไหมแล้วเราจะได้ไปเรื่องอื่นกันด้วยนะคะ Seven When นะคะ ถ้า end credit ตอนสุดท้ายเยเลน่าโผล่มานี่กรี๊ดเลย แต่อันนี้พี่อมคิดว่าเขาอาจจะมีการแบบแก้ไข ถ้าสมมติว่าไทม์ไลน์มันเพี้ยนอะ เพราะปกติ การฉายไม่ต้องสับไปสับมาใช่ไหมล่ะเขาเขาคงจะมีการแก้ไขนะคะ มีคนบอกว่าวอลเกอร์สู้ๆนะคะ คุณแซค แต่พี่อมว่าแซมก็ต้องชนะอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้เนี่ยต้องมาดูว่าเขาจะ ปูทิศทางของวอลเกอร์ ให้เป็นไปในทางไหนใช่ไหม คือตอนนี้ที่แย่ๆมาก็น่าจะไปอยู่กับมาดามไฮดรานะคะ ซึ่งชื่อเขายาวมากนะ เขาบอกว่าเพื่อนเรียกเขาว่าวาวใช่ไหมคอนเทสซ่าวาว something something ก็ อย่างน้อยเนี่ยเขาก็มีทีมจะไปอยู่แล้วนะคะ คุณจุดรวมสหายโอเอเซียน ให้ความคิดผมตอนจบวอลเกอร์อาจจะมอบตัวและโดนชารอนยิงตาย เหมือนใน comic Civil War นะคะ แต่แต่ใน comic เป็นสตีฟใช่ไหมเออเขาจะสับกันหรือเปล่า <laughs> น่าคิด น่าคิดนะคะ ซีโมจะมีบทบาทใน Black Panther สอง เออ แต่อันนี้เขาก็เหมือนกับปูชัดเจนเหมือนกันนะ General Ross หรือมาดามไฮดราเองเนี่ย อาจจะอยาก recruit คนเพิ่ม หรืออาจจะเป็นสองทีมไม่เกี่ยวกันก็ไม่รู้แหละ แต่ถ้า ซีโมหลุดมา หรือว่าไปตกลงอะไรกับ General Ross นะคะ พี่ออมก็ไม่รู้ว่าตัวของดอร่ามิราเจเนี่ยเขาจะเขาคงไม่ happy อ่ะ แค่ดูภาพนี้เนี่ย <laughs> มีการแบบว่ามองแบบว่ามองเหล่ด้วยนะคะ ชอบชอบสายตาพวกดอร่ามิราเช่นะ ดูจิกดีนะคะ ก็โอเคคลิปนี้นะคะพี่อมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่มาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ thank you Fluke Black and White นะ ที่มาดูแลแชทนะคะ แล้วก็ขอบขอบคุณ member มาด้วยนะคะ member ใหม่ๆ คุณแซกนะคะ คุณสุทธิพงศ์นะคะ คุณเดทคู thank you มากๆ love you จ้า